สวัสดีค่ะ เราชื่อโบวี่ เป็นเซลล์ขายรถยนต์ซูซูกิสาขาบางบัวทองนะคะ ตื่นเช้ามานะคะ เราก็ต้องไปทำงานนะคะ ศูนย์ของเราเนี่ยก็ตั้งอยู่ตรงข้ามไทยวัสดุนะคะ ตรงเส้นบางบัวทองนะคะ พอเข้าห้องมาแล้วเนี่ย เราก็เตรียมเอกสารค่ะที่จะไปคุยกับลูกค้านะคะ อันนี้เราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ ไปถ่ายรูปรถนะคะ อัพลงเพจนะคะ ลง YouTube ทำการตลาดนะคะ รถของเราก็มีมากมายหลายรุ่นเลย มีทั้ง suzukiswift Celerio Carry นะคะ ตรงข้ามไทยวัสดุนะคะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ suzukiswift ของเราเนี่ย ตัวนี้จุดเด่นเลยสวยมาก แต่งสวยประหยัดน้ำมัน แถมยังผ่อนสบายอีกด้วยนะ และโชว์รูมของเรายังได้รางวัล Best of the Best 2 ปีซ้อนนะ และยังมีอุปกรณ์ตกแต่งมากมายให้ลูกค้าได้เลือกชมเลยค่ะ มีมุมกาแฟนะคะ มีห้องรับรองลูกค้า ห้องนวด ห้อง home theater นะคะ ในส่วนของแผนกบริการนะคะ ลูกค้าก็สามารถนำรถเข้ามาเช็คระยะ สำนักงานตกแต่งรถของเราเนี่ยแต่งกันที่ศูนย์เลยนะคะ ไม่ได้เอารถลูกค้าออกไปเลยค่ะ และที่สำคัญรถรุ่นนี้ Suzuki Carry รถขายของเคลื่อนที่คันนี้นะคะ ขายที่ไหนก็ได้ค่ะ และห้องรับรองของเรานะคะ ยังมองมายังรถของท่าน มีทั้งศูนย์ซ่อมสีและตัวถังครบวงจรเลย อันนี้จุดส่งมอบรถยนต์นะคะ ลูกค้าเหนือกว่าความใส่ใจคือความเข้าใจในความต้องการของลูกค้านะคะ นี่ก็เป็นชุดแต่งลิขสิทธิ์ของโชว์รูมมีแค่ที่นี่ที่เดียวนะคะโบวี่ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าอยากได้รับการบริการดีๆ ก็นึกถึงซูซูกิบางบัวทองนะคะ ยอดขายอันดับ 1 3 ปีซ้อน ตอกย้ำความมั่นใจให้กับลูกค้าด้วยนโยบาย 3 อุ่น อุ่นใจในเรื่องส่วนลดของแถม ใจในเรื่องของแต่งและการบริการหลังการขาย ยินดีต้อนรับสู่ซูซูกิบางบัวทองค่ะ วันนี้โบวี่ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดติดตามด้วยนะ อย่าลืมมาออกรถกันนะคะ มีโปรโมชั่นดีๆต่างๆมากมายเลยค่ะ ขอตัวไป รีวิวรถให้ลูกค้าได้ดูก่อนนะคะ หรืออยากจะสอบถามการออกรถเอกสารต้องใช้อะไรบ้าง ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ โบวี่ประสบการณ์ขายมากกว่า 9 ปี ปล่อยรถไปแล้วไม่ต่ำกว่า 600 คัน ลูกค้าทุกท่านมั่นใจได้นะคะ สวัสดีค่ะ